ทีมข่าวหลายแขนงจัดโครงการปันน้ำใจให้น้องต้านภัยหนาวมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้สองโรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์นำไปใช้ประโยชน์ ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมงานผู้สื่อข่าวนิตยสาร Police News Update Plus และสำนักข่าวไทยนิวส์เอเชีย นำโดยนายประดิษฐ์ค่อมพันธ์บรรณาธิการ จัดโครงการปันน้ำใจให้น้องต้านภัยหนาว ให้กับโรงเรียนบ้านหนองเทพ ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ และโรงเรียนบ้านอีโสดหนองผาง ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางสาวกลอยใจมนทาหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีโสดหนองผาง และนางนภาพรพฤตินัย ผอ.โรงเรียนบ้านหนองเทพ ให้การต้อนรับคณะที่เดินทางมามอบสิ่งของ พร้อมให้โอวาทและมอบเกียรติบัตรให้แก่ทีมงานผู้สื่อข่าวที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขณะที่ดร.ฐิติพัฒน์ อักเดชบัณฑิต ประธานจัดโครงการได้กล่าวขอบคุณคณะครูอาจารย์ที่ให้การต้อนรับทีมงานผู้สื่อข่าว พร้อมกันนี้ได้มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน อุปกรณ์กีฬา เครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับเด็กนักเรียนไว้ใช้ประโยชน์ในการเรียน หลังจากนั้นได้รับประทานอาหารร่วมกันกับทีมงานสื่อมวลชนท้องถิ่น ซึ่งทีมงานผู้สื่อข่าวขอขอบคุณผู้ที่มีอุปการะคุณที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
เรียนท่าน ดร.ฐิติพันธ์ อิสเดชบัณฑิต ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ทีมงานผู้สื่อข่าว โพลิสนิวอัปเดตพลัส และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงครับ กระผมนายวิชัยสกุลรักษ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองเทพในนามของคณะกรรมการ สถานศึกษาผู้บริหารคณะครู ผู้ปกครองนักเรียนตลอดทั้งผู้มีเกียรติทุกคน รู้สึกยินดีและขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมามอบวัสดุอุปกรณ์และ ทุนสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองเทพในครั้งนี้ครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต